อืม ได้น้ำแก้วมาลังหนึ่งไว้ถ้าใส่บาตรพี่น้อง ไว้ถ้าใส่บาตรมาฮอดบ้านแล้ว โอ้ยตากแดดพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ คันบ่ไปซื้อยามนี้ก็บ่มีเวลา
อ้วนตื่น
อ้วนตื่นตื่นพอดีใช่ไหม คันบ่ไปซื้อตอนนี้ก็จักสิไปซื้อยามใดพี่น้อง ค่ำมาแลงมาก็ยากแลงยากง่ายยากหลาน
อ้าว
อืม
เรามาเล่นแก้มกิ้งเกอร์
ก็เลยไปซื้อยามนี้ล่ะพี่น้องปิดไฟก่อน
อ่ะพี่พิงมา นี่ของเล่นผิง
โอ้ย อาการร้อนบ่ได้อยู่
อะไรนะ
เล่นยังไงอะ
เล่นแบบ
เล่นยังไงคะ
หนูได้หก
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวจุดเริ่มต้นอยู่ไหน
อืม
แล้วก็หกมาปีนบันไดไป
อืม อืม
หก ใช่
เล่นอย่างนั้นเหรอ
อ่ะ
นี่ไงหนูได้หกก็ปีนบันไดไปใช่ไหม
ไหนจุดเริ่ม
ไปเล่นเล่นไป
ไหนจุดเริ่มต้น
ไปเล่นในห้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไปเล่นในห้อง น้องอยากไปเล่นในห้องน้องน้องร้อนค่ะพี่พี่ขิง
ขึ้นบันได
ไปไป
ไป ไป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 เปิดแอร์ให้เขา
ขนมมาอ่ะ
ได้สิบหก
ขนมอยู่ในลังไม่ใช่เหรอ อ่ะ
เอาอะไรของเมย์
แบ่งน้องกินด้วยนะพี่เมย์ห่อใหญ่
ไป
อ่ะพี่เมย์ห่อใหญ่ห่อเพื่อห่อแบ่งเพื่อนกินด้วยนะ
ทำไมไม่ หมดแล้ว
นะคะ
เอาไหน คนนี้กลับมาตรงนี้อ่ะ
เอาไหนลูก พี่เอาไหนคะเดี๋ยวไปวางไปวางเดี๋ยวน้องกินเองปะ ไปวาง
เปิดแอร์ได้ไหม
เปิดเลยเอากระจกหมุนกระจกเลยเดี๋ยวย่าไปเปิดหมุนกระจกลงให้ โอ้ย มันห่อนมันเอา อยู่บ่เปิดแอร์บ่ได้
มามาเล่นกันใครชนะคนนั้นได้กินขนมนี่
ใครชนะ
นี่ปีนบันได
ครับผม
อ้าว บิงโกอ่ะบิงโกที่มันโยนอ่ะ
ฮะ อะไรนะคะ
ของ
เต่าไม่ใช่บิงโก
ลูกเต่าเหรอ
เอาผ้าห่มย่าขึ้นดีๆพี่เมย์เหยียบผ้าห่มย่าเห็นไหม เราจะเล่นตรงไหนดี
เรื่องนี้
เล่นตรงนี้ไม่ดีเหรอเนี่ยเนี่ยเจ็บเคลียร์ตรงนี้ออก เคลียร์ตรงนี้นี่ตรงนี้มันเย็นกว่าเลยเนี่ย
เล่นตรงเนี้ย
เอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้
ไปขึ้นไป มันเอาลงไม่หมด อืม
มา
จะเล่นตรงนี้เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย หนูได้สิบหกแล้ว
เอาอันนี้ลงไปก่อนเลยนี่นี่ เออ
แผนดีเนี่ย
อืม
ย่าหยิบขนมให้หน่อย
หนูได้สิบหก
ไม่อะตอนนี้ชุบก่อน
อ่ะ
อ่ะ
อืม
หนูเริ่มก่อนหนูบอกเลยหนูเริ่มก่อน
อ่ะต่อไปตาอ้วนไหนอะลูกเต๋า ไหนของพี่ ไหนของอ้วน
ต้องเปิดพัดลมซอยกันพี่น้องจึงสิเปิดแอร์ สั่นมันบ่เย็น อืม หน่อยๆนี่ทนบ่ได้
อันนี้
ร้อน
อย่ากด
ไหนของอ้วนอะ เอาสีเขียว
เออเล่นด้วยกันค่ะเล่นด้วยกัน
เอาใหม่เอาใหม่หมดเลย
เล่นด้วยกันนะคะ
โอเค
มาเอาหน่อยออก
อืม
อันนา ฮีเบียเร็ว
อ่ะลาน้อยออกโอ้น้องน้อง
เอางั้นอ้วนเอาเอาอ้วนก่อน
ให้น้องเล่นด้วย
อ้วนน้องเมย์ เอาใหม่
<laughs> เป็นนอนตื่นไหมอารมณ์บ่ท่านดีพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งของกันซื้อหยังมาเนี่ย
อ้วนได้สาม
โอ้ย
อยู่ตรงนี้
เหี้ยเข่าตาแล้วพี่น้อง
โอ้ ลูกบินสูงเลยอ่ะ
เหี้ยเข่าตาแล้ว ไปเบิ่งของเนี่ย ซื้อของใส่ของซอย ซื้อของใส่ของซอยพี่น้อง เท่านี้กันพี่น้องจ้า